สวัสดีพี่น้องยินดีตอนรับกระชูช่องก้องเลชเนี่ยพี่น้องพบพอกันตอนส,อสวยๆพี่น้องมันนี่มากับโค,โคโคพี่น้องสิมายามัมเล่พี่น้องไปเบิง่งนน้ำกันว่ามีสิได้ยังมันนี่คันนี้สิฮอดบั้นยามไหมมาเบิง่งกันว่าได้ยังมันแมนน่นแนวอย่าบอกจิบๆจับๆบบ,บบานนี่ น้องเ,เอ้ยชัยลีบ้านนี่ก็โดนเลยไปเบิ่งพี่น้องมันมียังลูกยังลูกมันบอกถ่ายแล้วถ่ายแล้วน่ะเคยลงงงเงี้ยงอยู่โอ้ยถ่ายพี่น้องอุ้ยเบิ่ร์กเป็นน้ำพี่น้องทางลีบ้านนี้ก็ทว่าโดนยังไง มันบินได้อยู่บนนี้คระบขึ้นอะไรบ้างม,มาตรงนี้จกกับวัตถุสามตัวเห้นี่ย่างมัน,มนมชิมานห์ผมบอกมาดไปถือเป็ดก่อนบ้านนี่ก่อนมันก็มาตามจนอะไรมาปุ่นหนักลุกมาหนี่แม่มันบวกขึ้นบกเขาน้ำวะโอ้ยบินบุทันได้เฮ้ยเฮ้ยยังอันอ่อนอนังลูกมัน โอ้มึงพี่น้องยังคนปีกุทันออกครับอ่ะแสะดงว่ามันเหตุทังอยู่แถวนี้ได้หนิเนาะอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจัดกลับต้อไปลุกตามแต่ว้าวไวขนาดเลยเอาไปทางได้ไปเลยโอ้มึงพี่น้องไวไปทางได้ไปเลยหมุดหน่ำเก่งขนาดอ้ยไ,ไปทันได้ไปเลยเล็นมือไวหนุบเลยขั้นวันนี่แสดง ไวขนาดตัวที่สองตัวนั่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สามน้าเล็กตัวที่สามนกมันน้าไอ้นกเป็ดกำลังปุ่งคนอุ้ยคือเป็ดแท้มันเป็ดใช่ปะอือหลูกมันมาเด็กเขากงเขากงเขากง ถูกจะจอดเลยสิมารหรือผมมาน,ปมานไปนีเพื่อนอะไนี่เด็กหง่ะหอนหอนหอนเดไปก่อนว้ากีเดะแต่พี่น้องแต่เลยเอาลูกจับลูกโอ้โหจับก่อนสามตัวพี่น้องสามตัวห้องปันเป็ดเลยห้องกริบกริบมาเข้าไปขำไปอุ้ยว้า เดังนกตัวนึงเด็กผมยีรักหวัวจะไปเอาป่ายามลีตอนซวยพี่น้องเลยไปทางป่ไปาได้งนกพี่พี่รักหวัวเนี่ยเอาเยอะเอาเลยนกมีแต่นกมาจ่อกินป่าพี่น้องเลยมันเป็นเชียงลูกนป่ะนกพี่น้องโค,โคไปเลยโคโดได้ไปเลย เดี๋ยวสิออกไปโอ้โหลอดน้ำกันไปเนาโอ้ก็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 ้็กก็ก็ก็กเก็กนก็ก็กนก็ก็กก็ก็ก้เนาา โอ้ถือหอดนั่นนกพี่น้องนอกเป็ดทานเด้ดิทาน,นทานเมื่อพร้อมกันได้แปลาปลาดิป่ะนี่ทิมฉันะทองแยงนะขี้ไล่แบบนั้นทิมฟ้าไหมนี่เออฮะพี่น้องออกเมือ่ออาขี้รถเลาะทองนาพี่น้องไปหงาวได้ประมานเขาอันนี้ ใช่ป่าฟ่าเยี่ยหมดแล้วด่าจริงๆขี่รถต่ำขนาดใหญ่อาหอนัดซื้อปะ จอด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 หอถมไม้เลยเฮ้อมายมพี่น้องเปลาป่าก่อนเอากระทังดพี่น้องหอถมม่วงเลยคนเดียวปล่าป่าพี่น้องยังเดมันออกไได้ังายดบาดนกไปเนาะมัดไวดโอยป็ดเห็ดได้กันนั่น ไปตัวนึงเดียพี่นอกจะโตไปเดี๋ยวน้ำไปบ้างโน้นคือไว้เถอะนกรุดดีพี่นกเ็นมอ่อมเหนน้นองขวานี่ไว้ลิน้องไว้ลินำทันแล้วลักไปเมื่อกี้นีตัวรถน้องโคโค่ไปเลย,ยนกเป็ดน้ำเรนแม่ปิดปิดปิดเลยมึงน่จาจะ นี่หน่อยนึงก็เล่นไว้หน่อยเพื่อชิน้ำทันได้โอ้จนเมื่อยม,มาลอยกินป่าข่อยถือกไปถือกลีโอ้ยเนาะเบือนกานลี พี่น้องคลิปจบบรรยากาศเพยงทานี้เดอ้อพี่น้องเลยพอก,กันคลิปใหม่พี่น้องมายามรีที่ว่าได้นกเป็ดน้ำพี่น้องเขารีโอ้ยมันสิบมานอยู่พี่น้องเ้ย่ะฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้กระสิดอบลาฟาจากพอก,ก,กันคลิปใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี